ม
โดย
เฮาก็เป็นตาสงสารทั้งแม่ตู้เพิ่นเนาะ โดยแม่
โดย แม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้ต้องการหยังหลายเนาะต้องการแต่แบบว่าอยากได้อันน่ะข้าวเนาะข้าวกินแล้วก็กับ
โดย ข้าวกินกับอยากได้เงินมาแจกให้ทั้งอัน
เงินมาแจกเนาะ
ประตูหั้นแหละ
พอตู้เพิ่นเนาะ
ประตูที่เพิ่นเสีย
กับอีกอย่างเพิ่นก็เลี้ยงหลานเนาะหลานก็ยังน้อยๆหนึงพี่น้องเอ้ย
ตาสงสารเนาะ
น่าสงสารเพิ่นอยู่โอ้ยสบายดีแม่
โดย
โดย
โดยสบาย
สบาย
สบายด
ดี
สบายด
ดีสบายดี
ี
ีสบายดี
ทั้งแม่และทั้งหลานน้อยเนาะ
สบายดีไหมลูกบ้านไหม
สบายดีล่ะ
สบายดีลูกล่ะ
หลานน้อย
สบายดีดูสบายดีดู
เฮ้
เออ
น้องๆเพิ่นก็อายนี่เนาะโดย
เพิ่นอายกล้องพี่น้องเอ้ย
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะเด็กน้อยเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย
โดย โดย เอาขึ้นมาล่ะลูกมามา
ลูกก็ไม่นะ
อืม
อืม
นั่ง
อ่าเป็นจังได๋ขออนุญาตถามว่าชื่อแม่เนาะชื่อว่าจังได
ซื้อแม่ตู้นี่แหละ
คันธล
อืมี ชื่อคันธลีเนาะ
แม่ตู้คันทดี
ขันธลี
คันทาลีโอ
โดย
แม่ตู้
้
คันทดี
ไปตู้คันทาลี
อ๋อโดยโดย
อายุจักปีแล้วแม่
หกสิบแปด
โอ
หกสิบ
้
โอ้
โอ้
อ๋อ
อ้าเพิ่นเว้าเก่งแท้เกี้ยง
โดยโดย
โดย
แท้เจ้านี่ฮะ
มันว่ามากระทันมันให้ว่าใส่ชื่อมากระทันนะเด้
อ่า โอ
อ๋อ้
โดย
คัน
โดยโดย
โดย
ธลีมากระทันมันว่า
อื มไออันนี้ล่ะได้ซื้อหยังล่ะซื้อ
อืม
เจ้าน่ะซื้อหยังลูกล่ะ
หยังเจ้าซื้อหยัง
บอกได้ไหมบอกไอ้ไว้
ซื้อหยังล่ะแม่วะ
คือ
ฮะเขาเว้าดีๆเว้ากล้องดีๆซื้อหยังก็
อ่ะอ่ะอ่ะลูกมาอยู่ ซื้อหยังก็
โอ
ซื้อด้า
ซื้อล่า
้น้องล่าอ่
โอ
โด
า
้ตัวอยู่ตัวอยู่กับไผตัว
ย เจ้าน่ะอยู่กับไผเดี๋ยวนี้คุมื้อนี้
อยู่กับไผบ่ล่ะ
อยู่กับแม่เฒ่าโดย
อยู่กับแม่เฒ่าแม่เฒ่าคือแม่เฒ่านั่งข้างนี้
มีอีกบ่อยู่กับไผอีก
ตัวอยู่กับไผอีก
มีอ้ายบ่
ไม่อ้ายคือ
หึตัวอยู่
บอกได้ไหม
มีบ่อ้ายเจ้าน่ะฮะ
กับไผอีก ตัวอยู่กับไผอีกก็
อ้ายเจ้าอยู่ไสก็
โอ
โอ
ไปดินเฮือน้แม่เฒ่า
ไปลิ้นแล้้ว
ตัวก็มีอ้ายเนาะล่ะเนาะเห็นบ่อืม
อืม
อ่ะ
อืม
เฮ็ดตู้อายุอาสาอันหกสิบแม่นบ่แม่
โดย
หกสิบปลายเนาะ
หกสิบปลาย
อืม
แปดปี
อ๋อหกสิบแปด
หกสิบแปด อ๋อถือว่าอายุหลายได้เนาะ
โดย
โดย
อืม
อยู่เฮือนกับไผเนาะ
ปัจจุบันนี้ตุอยู่เฮือนกับไผ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ปัจจุบันอยู่เฮือนผู้เดียว
โดย
อ๋ออยู่กับหลานนี่แหละเนาะ
เจ้า
หลานจักคนแหละ
อืม
สอง
โอ้หลานสอง
หลานสองคนเอ้าพ่อแม่เพิ่นไปไสเด้อ
บ่จักไปคือข่อยว่าหั้นแล้ว
อืม
ไปนำลูกนำผัวไผมันบ่มีผู้ดูแล
อ
อ๋อโดืยโดย
ม
ได้อยู่กินน้ำบ้านน้ำเมืองเพื่อน
อื
อื
ขอ
ม
ม
กิน
อืม
อ่าทางแม่อยู่กับอ่าหลานสองคน
หลานสองคนบ่
ผู้หญิง
เจ้า
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่ง
โอ
อ๋อแต่เพิ่นไปไสผู้หนึ่ง้น่ะอ้ายผู้นี้บ่
อ้าย โดย
เพิ่นไปดินบ่
เออ
เพิ่นไปไส
ไปแล้ว
โอ
อ๋อโดย
เพิ่นจักปีเล้ยอ้ายเพิ่นน่ะ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีบัดผู้น้อง
โอ้สิบเอ็ด
อืม
เด้ค่ะ
ผู้น้องหาปี
ห้าปีบ่อีหล่ะ
โอ้ห้าปี
ห้าปี
อืมกำลังเป็นตาแพงเนาะ
มันก็แพงเนาะ
โดยเนาะ
โดย
โดย
อือ
อ๋อปัจจุบันนี้เจ้าก็อยู่กับหลานสองสองคนนี่บ่
โดย
โอ
อ
บ่มี
้
ืม
ไผ
มีหลานสองคนแล้วก็กับเจ้า
ผู้เฒ่าก็ตายแล้ว
อ๋อเราก็เสียใจนำเนาะ
ตายหวังวันพุธเนี่ยขวบวันพุธมานี่
โอ
อ๋
้
อิ อิหยังนะแม่
อ
บ่ บ่ เราบ่เข้าใจ
อืม
อ่า ขออนุญาตถามเนาะ อ่า ผู้อันเสียเป็น อ่า เป็นผัวของแม่บ่
โดย
อ
โอื้
ม
เราว่าหาสิตายหาฮอดขวบอ่ะอืมวันพุธนี้ป่ะ
วันพุธนี่แหละวันพุธ
โดย
แสดงว่าเพิ่นก็หากะเสียไปแม่นบ่ใหม่ๆ
อะไรบ้าง โดย
อืม
อื
เว้าง่าย
อายุเจ็ด
ม
ทั้ง
สิบสี่ปีเพิ่นน่ะ
อืม
โดย โอ
เว้าง่ายกะกี้เพิ่น้ก็อยู่สี่คนเนาะ
เฮาก็ โดยเฮาก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ
บัดหลังจากอันพ่อเฒ่าเพิ่นเสียไปแล้วก็ทั้งแม่ตู้ก็อยู่กับหลานสอง
อยู่กับหลาน
เขาก็ยังไม่ได้แจกบ่มีเงินแจก
คน
อ
อ๋อ
ทันได้
ืม
โดย
เฮ็ดบุญเนาะ
โดย
อืม
โดยแล้วก็เจ้าก็อยู่กับหลานสองสองคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืม โดย อ่าขออนุญาตถามเนาะ
อืม
ทางแม่น่ะ อ่า มีลูกจักคนรวมรวมเบิด
ลูกฮะ
โดย
ยังอันยังสี่คนผู้ชายหนึ่งผู้ชายบ่เห็นหดกิน
อ
อืมเอาเพิ่นไปืไสล่ะ
ม
รุ่นข้าบาเล่แหละพุ่นแลอยู่ทางมหาชัยยมราช
โอ
หากบ่มีข่าวบ่มีกา
เออ
้เพิ่นบ่
ร
แม่บ่ได้
ได้ติดต่อมาบ่
ติดต่อมาหา
บ่บ่มีโทรศัพท์นั่นนะเฮือนนี่
อ
อื
ื
ม ทางแม่น่ะบ่มี
ม
อืม
โทรศัพท์บ่รู้หยังเลย มีแต่อยู่กับหลานสองคน
เออแม่ยิ่งหันชามอยู่พุ่นอาปัวไทยหากบ่ได้ดูแลอย่างวะ
อืม
อื
อืม
ม
เป็นอะไรบัดนี้แบบว่าแม่นี่อยู่สองอ่าอยู่กับหลานสองคนนี่คือว่ากินข้าวกินน้ำนี่คือว่า
ขอกินน้ำมันน้ำเมืองไงล่ะอันนี้ยังกินข้าวเพิ่นมากินทานเรื่อง
เออ โอ้
อ๋อโดย
เงินเรื่องคำนี่บ่มี
โดย โดย
ให้หน้าตะกร้าก็บ่มี
บ่มี
เว้าง่ายๆก็อันแม่ก็เอาขออนุญาตเนาะแม่ก็อ่าฐานะค่อนข้างแบบยากจนนะเนาะเว้าง่ายๆก็เนาะ
จนนั่นแหล้วบัดเพิ่นเก็บเงินเก็บคำเอาเงินมาใช้ให้เพิ่น
โดย โดย
บ่มี
อันคือว่าเมื่อกี้นี่เฮาเฮาเข้ามาก็พอดีเห็นแม่เพิ่นอันกำลังย่างกับหลานน้อยเพิ่นเนาะเมื่อกี้นี่เฮาเห็น
แม่น
แม่น
เฮาก็เลยแบบเอาเข้ามาสัมภาษณ์หรือว่ามาถามไถ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อัน ข้าวอันใครในได้เงินนี่ที่ไฟเพิ่นจะให้เนาะ
นั่งลงล่ะนั่งลง
โดย
นั่งลงอีหล่ะ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งยังมีตู้นะ
โอ้ โดยโดยโดย
อืมขออนุญาตถามไปทั้งแม่เพิ่นได้ไปใช้จังว่าแม่ตู้จงได้อยู่กับหลานสองคน
โดย
แม่ฮะ
แม่นางน้อยนี่
แม่นางน้อยเพิ่น
เอา
แม่น้องหล้านี่
นี่แหละ
ไปนำผัว
โอ
เออเว้าง่ายป้าลูกไว้นำแม่ตู้
้
โดย
เพิ่นก็บ่ได้โทรติดต่อหยังมาหาบ่
บ่โทรมาก็บ่มีเงิน
บ่ได้ถามข่าวคราว
อืม
โทรมาใดๆอันจนขี้ข้านอยากว่าน้ำเนี่ยวะ
อืม
เออ
วางวินนี่ก็โทรมากะว่าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อย่าวางสายโลด
อื
เพิ่นก็อ่า
ม
ขออนุญาตถามเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ อั่น ฝากเงินฝากคำมาให้ลูกให้เต้าบ่
บ่
อืมแบบเว้าง่ายๆก็เจ้านี่เลี้ยงหลานเนาะอยู่ลำพังกับหลานเนาะ
อืม
อยู่นำกับหลานนะ
สองคนเนาะหลานก็ยังน้อย
อื
อุกใจที่แจกเขานี่ก็ยังอุกท่านได้เงินมาง่ายจะแจกแล้วอีต้นเราจะเอากระดูก
ม อื ม โดย
ทั้ง จะใส่หมอใช้ดินใช้ดอน
โดย อื
อุกใจอย่างว่า
ม
เลาก็หาก็สิเสียนี่เนาะ
อืม
ก็ไปใหม่ๆเนาะ
อืม
โอ้ฮาวกระเชียเมื่อเตือนนี่กับพระบ้านจังจ่าเพิ่นถามแหละเป็นได้แจกข้าวแจกน้ำอย่าเอากระดูกละลงพังดินหันบ่
เราก็ อื ม
โดย
พังก็ยันพิลัดพิลวงเนาะ
โดยโดย
โดย
ว่าเจ้าพัถุบาทนี่
อืมก็
โดย
เอ้ย
แม่นอยู่เนาะ
อืมคอเข่าหันคอได้คือเพิ่นว่าว่าแล้วเพิ่นเบิ่งอยู่เรื่องเงินเรื่องคำอย่างเพิ่นให้กะสิบพันชาพัน
โดย อืม
ประกันภัยพันหาสิบพัน
อืม โดย
อ้าว
อืม
เอ้ยลูก
โอ้บ่ล่ะเด้อ
โดยโดย
นะ
เออกินนมจะกิน
โอ้อยากกินขนม
เรา
นม
บ่อะ
ก็เนาะสิเอาอ่าขนมกับอ่านมเนาะซื้อมาให้หลานน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่
ตั้งให้หลานน้อยเพิ่น
โดยโดย
อืม
ให้เพิ่นอ่ากินถ่าเนาะอ่ะ
อืม หับอันหับ
แม่เอา
เอาล่ะ
ไหมแม่
กินน่ะเอาไหม
ขอบใจขอบใจอยู่ทุกอย่างก่อน
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
ว่าดู
ถูก
ว่านี่
ขอบใจ
ไหม
ขอบใจขอบใจเป็น
เด้อนะ
ขอบใจเด้อว่าเนี่ยอ่ะกินถ่าเด้อ
บ่
อืม
เออกินน่ะกิน
มาสิแก้ให้มาแก้ได้บ่
แกะได้บ่ล่ะ
ก็ให้เอ่ยแกะไป
แก้ให้มา เบิ่งแก้ให้เนาะ
หลานน้อยเพิ่นก็เป็นตาแพง
เออ
มันเอา
กันเนาะ
เอานมเอานมก็
นมอยากได้นม
เอานมบ่ขนมขนมก็เอาเนาะ
แกะอ่ะเอานมก็แกะกิน
อืม
อยากกินนม
อยากกินเองขนม
อ่าเราก็ซื้อนมกับขนมเอ้ยนมกับขนมเนาะมาให้เพิ่นเนาะ
โดย
อืม
ให้เพิ่นกินนมถ่าเนาะ
แม่ลี่แล้วอีดูแล้วชงชานลำบาก
โดย
โอ้
บ่มีแผลนห้าเขา
อันขออนุญาตแต่
อืม
ปัจจุบันของนี้แม่ตู้น่ะหาข้าวกิน
หาคอเข้า
หาขอข้าวบ่
อืม ให้หน้าตากร้าก็บ่มีเนาะ
บ่งัวควายกับบ่มี
ไปคอนี่มื้อหนึงได้เท่าไหร่แม่ตู้ขออนุญาตถาม
เอาล่ะ
อ่ะผู้ให้กับอังเสือก็รู้
อ๋อทุกคนก็ให้
แม่นแล้ววะ
เอาไว้เนาะเอาไว้กินอีก
โล
อืม
แล้วแต่ผู้ที่จะเอาให้เนาะ
เอ้ยเท่านั้นแหละอันเรื่องเงินเรื่องคำก็คือแม่ว่าแหละลูก
ไว้กินอีกเด้อ โอ้ไปกินมื้ออื่น ไปกินมื้ออื่นเนาะ
โดย
ประชายชำได้เจ้าผัดเก็บบ้านเก็บเมืองได้ล้านแต่ละมือได้
โดยแม่นน่ะเนาะเด็กน้อยก็กำลังกินกำลังอยู่เนาะ
อืมไปเป็นหนีเป็นจีนเป็นหนีไล่ลำบาก
โดยอืม ก็เว้าง่ายๆก็มีแต่คนเอ่ออยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละซอยเจ้าเนาะ
แม่
เออน้ำบ้านหน่อยนี่
แบบว่าบ่มีข้าวมีน้ำกินก็ไป
เพิ่นเห็นแล้วสงสารเนาะ
อืม
หาแล้ว
อันเอามานั่นกุ้มจัก
นำเขาเขาก็ให้เนาะหรือว่าเขาเห็นหน้าเจ้าเขาก็ให้เนาะ
หน่วยสิบเอ็ดหน่วยสิบสองกับหน่วยนี่แหละ
โอ้
เที่ยวไปปะเลนปะเลนไปขับตักไห้
โดยโดยโดย โดย โดยเขาอีโตนเนาะ
แม่ทับแก้วแม่เขานี่
โดย
เขาดีแต่ใดมาดอกจุนี่ฮะ
โอ้โดยโดยโดย
อืมถ้ามันลดก็ได้ฉันได้มันเฉ
โอ้ย
อืม
ลนมา
อืม
เพิ่นให้หั้นแต่ได้ไปเอาเนี่ยมันพี่น้องให้นำหมู่บ้านนี่กุ้มจักมื้อแม่ตู้ข้าวน่ะ
อ้าว มาเช่ามาแลกนี่เหี่ยวช่องปากหนึ่งเทละหน่อยดอกปานหมูใจคู่มือนอลี่
แบบ อืม โอ
ไปไปคู่มือ้เจ้าใหญ่
อือฮึ
ใจคู่มือนะ
อืมโดย
ก็ความจริง
โดย
แบบว่ากับอีกอย่างก็แบบว่าคือว่าแล้วเพิ่นก็ให้เราแบบช่วยที่เพิ่นช่วยได้เนาะเว้าง่ายๆก็
อืม ธรรมดาแหละ
แม่น
อีกอย่างก็
ฉันตายแล้วฉันตายแล้วฝึกก็มาช่วยอยู่ดอกอันใดร้ายดอกอันนะหาก็มากิน
<laughs>
เด้อ
ทาน พอตายแล้วก็โธ่ก็ยากแน่แล้วหากินก็หาบ่ได้บ่เห็นหู
โดย อืม โดย
โดย
บ่เห็นหูหอกหูหอยหูกบ
อ่า อ่าแม่ขออนุญาตถามเนาะอ่าทางอ่าผัวแม่เสียลูกเต้าก็มาอยู่บ่
เออ
ลูกแม่น่ะมาอยู่บ่
เพิ่นมาอยู่บ่
มา มาก็คือคอยว่าหันแหล้วมาบ่มีเงินเนี่ยว่ะ
โอ้เพิ่นบ่ได้เอาเงินมาให้บ่
โดย
บ่
เพิ่น
ลูก
อืม
ว่าแนวใดล่ะ
แต่ละคนบ่เอาเงินมาให้
อืม
มากินกระดูกพอเฒ่านี่
อ
โอ้
กินเงินเรานี่ผู้ตายนี่
ืม
โอ
โดย
้
เขามากินทานก็จะมากินของเราแหละ
โดยโดยโดย
โดย
เอาไปชื่อของกินสู่บ้านสู่เมือง
เพราะว่า มาก็แบบว่าบ่ได้มาช่วยแบบว่าเอาเงินเอาคำมาช่วยเฮ็ดงานแบบ
หืม มา มาว่าพอนี่นะ
ศพนะเนาะ
อืม
โดยมาว่าพอซื่อๆเนาะ
เออมาพอชื่อๆหากเงินคำมันมาเบ้าได้มันจะขายกินนาลูกดอกมีละแสนนี่
อ๋อ โดย โดย
ชาวพันกีบฉันต้นก็ดีเห็นยังได้
โดย โดย
ของผัดแพง
อ๋อโดย
กับอีกอย่างก็แม่ก็ข้าวน้ำก็บ่มีกินเนาะ
โดยโดย
แม่นอึดอยากเนาะ
อึดอยาก
แต่เรื่องก็ไปหาอันขอข้าว
โดย
อืม
เนาะตุ
อ
โดย
นะ
ืม
ก็กับอีกอย่างก็หลานน้อยเพิ่นก็ยังน้อยๆหนึ่งเนาะ
มันมีแต่บ้านเมืองเพื่อนน่ะ
ในแต่อีตนเนาะเพิ่นขออนุญาตถามเพิ่นเข้าโรงเรียนบ่ทางหลานน้อยเพิ่นนี่
โดย เพิ่นเข้าอยู่บ่
เขาโรงเรียนอันนี้ไม่ได้เข้า
เข้าแต่อ้ายเพิ่นบ่
โอ้
เข้าแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
อ๋อโดย
แบบว่าเพิ่นก็
เข้าผู้เดียวก็ลังเทื่อเพิ่นก็ช่วยได้
โดยโดยโดย
อันเป็นกอกเป็นเกิบเพิ่นชื่อให้
อืมก็ยังดีอยู่เนาะที่ว่า
ในตลาดน้อยหันได้เพิ่นหายถึงน้ำเพียงแล้วให้แต่ผู้เดียวเนี่ยได้ก็หันกับหมู่ก็บ่ได้
โดย โดยโดยเพิ่นก็คิดเห็นว่าเจ้าบ่มี
อ๋อเพิ่น อีตนเนาะ
เออตาม
แหละเนาะ
สงสาร
ชุดตามชุดว่าฉันจะไป
เพิ่นโดยโดย
โดยเพิ่นอีตนสงสาร
เพิ่นก็คิดเห็นว่าอันแม่ตู้แม่เฒ่าบ่มีอยู่กับหลานเนาะสองคน
เออ เออ
เอ้ยหลานสองคนแล้วก็หลานก็ยังน้อยๆเองเนาะ ก็ยังดีอยู่เนาะแบบที่ว่าอ่ามีคนแบบว่าเพิ่น
เออ ลงวัดลงว่ากับพนันว่าของกินพวกนี้ของกินเขาเก็บมาให้จนถือมาบ่ได้
อีโตน โดย โอ
อืม
ลังเถื่อกับรถใช้คันเร่งเขา
้ โดยโดยโดยก็ถือว่าดีอยู่เนาะ
มาส่ง
เพราะว่า
โดย
โอ้ย
อ่าอิหยัง
ตามไม่เละนะมันแม่หยามัน
แบบว่าหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าดีอยู่
ขอ ขออนุญาตถามทั้งแม่ตู้เนาะอันแม่เพิ่นนี่ไปอันป้าประมาณจักปี
ดีนั่นแหละ
ป้านางน้อยเพิ่น
สามปีนี่แหละ
สามปี
อายุน่ะสามปีหรือว่าสามขวบเนาะตอนที่
แม่น
แม่มันหัน
ว่าเพิ่นปะไป
ป้าให้ยืมแม่ตู้
อื
แล้วแม่ตู้ก็ดูแลบัดนี้
ม
สามปีไป
อืม
แม่มันก็สามปีนี่เด้ไปฮะ
โดยโดยโดย
อ๋อโดย
อืมก็แสดงว่า
อยากมาก็บ่มีเงินมา
อ๋อเพิ่นน่ะอยากมาแต่เพิ่นบ่มีเงินมาเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่มีเงินมาเอาผัวใหม่
อื
อืม
ม
ว่าก็ยังเหตุงานนั่นแหละ
โดย
แล้วก็
รู้จักน้ำข่าว
อืม
ยังปะแบบว่าลูกไว้ให้อันเจ้าเลี้ยงอีกเนาะอีกอย่างเจ้าก็เฒ่าแล้ว
ไป
ก็ถือว่าเพิ่นก็ อ่าส่งเงินส่งคำมาให้ก็บ่ได้ส่งมาเนาะ อืมก็เป็นตาอีโตนเจ้าอยู่เนาะแม่ตู้ ข้าวน้ำก็บ่มีเนาะ
การอย่างว่า
อยู่กับหลานสองคน
อยู่กับหลาน
ก็ตาย
อีกเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วยังต้นหนึ่งก็ยังไม่ได้
อืมเว้าง่ายทั้งแม่ตู้เพิ่นจุดหนักก็คือว่าข้าวเนาะ
ต้นหนึ่งยังไม่ได้นะ
โดยข้าวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิลำบากอืมนำข้าวนี่แหละ
ก็ถ้าว่ามีเนาะผู้ใหญ่เนาะใจดีเห็นเนาะช่องของเราเนาะหลายๆคนเนาะทีมงานของเราว่าสิเป็นช่องใดก็ตามเนาะที่เขา
แม่น แม่นทีมงานของเราเนาะ ก็ แม่น
เออเข่าหันยังใครในได้มันลายหมดบ้าน
มาเบิ่งอ่า คลิปของพวกเราเนาะก็
เอาไปขอได้เงินนี่ตี
โดย
โดย
เนาะลำบากต้องขอ
จักสิไปหา
โดย
เข่าของเออ
ไสเนาะแม่เนาะ
โดย
แม่น
บ่ลายก็ได้เงินก็ได้พอได้ชื่อให้ร้านกินของกินของอยาก
โดย
โดย
นะอึดหิวอะไรนะ
อยากเข้ามาแบบ ช่วยเหลือเนาะหรือว่านั่นก็เข้ามาเห็นคลิปของอ่าพวกเราเนาะหลายๆคนหลายๆช่องนี่ก็
เออ อัน เข่าหันเออ
เข้ามาได้เนาะเข้ามาอั่น
ด้านนี้ก็ยังได้อยู่เข่าหันมาเพิ่นให้อยู่ดอกผู้ถวยผู้ถวยหันนะเพิ่นมาปะให้ตายดอกเรื่องเงินนี่เงิน
โดย โดย
ทั้งอา
นี่แหละจุดหนัก
ขออนุญาตถามทั้งแม่ก็เคยเป็นหนี้เป็นสินอยู่บ่
อ้าวบ่เป็นได้ได
เป็นบ่
โอ
อ้าวบ่
้
อืม
ก็เป็นนั่นแหละเป็นหนี้ลูกเอ้ย
โดยโดย โดย
เออเป็นหนี้หลายบ่
ยังบ่วิด ยังบ่วิด
เป็นหนี้หลายอยู่บ่
อันวิดแต่โลงศพ อันเป็นหนี้หันนะ สองละเด้อนี่ชุมนั้นล้านหกอันโตนี่หัน
โดย
นั่งล่ะ
สองล้านห้านี่
นั่งล่ะ
เออ
ไปนั่งมานั่งแม่ตู้ไปเถอะ
มาสิลงมา
มานั่งแม่ตู้ไว้นี่ขนมหลายซ้ำนี่
มากินพี่ไว้เดี๋ยวว่าใครให้แม่กินเนี่ยดูแซ่บบ่
นะ มากินขนมไว้
เดี๋ยวมาลงมาเดี๋ยวมาลงมา
เป็นอะไรตัวเป็นอะไรล่ะ มาเบิ่งเนี่ยเป็นอะไร
ยังจะเจ็บแขวบ่ล่ะเบิ่งหะ
เจ็บแขวบ่ล่ะมาเบิ่งอยู่
เออ
อ่าหลานน้อยเจ็บแขวบ่
เออ มาพี่ดูลูกมาใครมึงดูสั่งให้แม่กินบ่
มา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 แก้
เออเบิ่งเบิ่ง
เออนางน้อยเพิ่น
ให้แม่แม่ตู้เบิ่งดู
มานั่งดีๆนั่งดีๆ
เจ็บแขว มามาให้สาวเบิ่งหน่อยเจ้าเจ็บแขวบ่หะเจ็บฟันบ่
เบิ่งให้ซะเบิ่ง
โอ
เอออันนี้ขุ
้
อ๋อโดยโดย
แม่ลงมา
ขูดบ่ล่ะ อืมเพิ่นก็อยู่กับหลานพี่น้องเว้ยหลานเพิ่นก็เป็นตาแพงเด้
แม่นน่ะเนาะ
เอ้ย
กินแกงหน่อไม้นั่งห้างในดินหน่อไม้กับบนห้าแหละ
โดย
อืมนางเพิ่นไปหาบ่
ไปไกลบ่ได้
นั่งลงไว้ล่ะเว้ย
อืม
นั่งลง
นั่งดีๆ
นั่งลงดู
ล่ะนั่งลง
นั่งดีๆดูห่ะมานั่งกินขนมไว้
เออแกะโลดอืมแกะโลด
แกกินโลด
กินกับบ่มีแห้งมีเหือแล้วผู้เฒ่า
โดย
ทางว่าแม่แม่ตู้ว่ามากินนี่ว่าเป็นหนี้เท่าใดทางนี้เพิ่นใช้จ่ายเงินในงานมื้อนั้นบ่
อืม
อันนี้หันนะนั่นนี่หันช่องล้านหานะหันหันล้านหก
แม่
อืม
ยังไม่ได้ให้เขา
เป็นสามล้าน
อืม
มีไม้ก็มืดขายกินแต่แต่ผู้เฒ่ายังผู้
อ
หากเขายังไม่ได้มา
อืม
ืม
เอานะ
โดยโดยโดย
อ๋อพร้อมทันทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นเสียกี้นี่นั่นขายไม้บ่
ขายไม้กินนี่แหล้วแต่ละมือเราเป็นผัดไผ่ที่เผา
โอ้แบบเว้าง่ายๆก็แบบ
อ๋อไม้ไม้เส้น
เราเราโซนะเนาะตอนที่เราป่วย
อืม เออ
ตอนที่
เนาะ
อืม
เราโซ่บ่
แล้วไผ่จะไปหาให้กินเนาะ
แม่น คือว่าแหละเจ้าก็มีแต่เรากับเจ้าเนาะ
เออ
อืมกับหลานนี่
ลูกเต้าก็โดย
อ่าขออนุญาตถาม
บัดเราใจขาดแหละลาดละหมูปัจจุบันเราตายทางหนังเรา
โดย
โอ
หมูเราอะไรนะ
โดยโดยโดย
้
หัวด้วนไป
อื
มัน
อืม
ม
หัวมันหัวมันว่าเราอันนั้นละว่าไปจัก
อื
โอ้แต่แท้พระเฒ่าใจขาดแล้ว
ม โดย
อ่าโดยโดย
ชามแม่เฒ่ากับยายนี่กับหลานพุ่นน่ะเราใจขาดฮะ
โอ
โดย
้
ชามแม่หลานอยู่เบิ่งเราอืมจ้ะ
แบบเบิ่งใจนะเนาะตอนตอนที่เราใจ
แล้วเช้า
ตอน
ขาด
อันนี้พอเชื่อพี่นาเล่
โดย
พอเชื่อมาแต่การสี่โมงเช้าหานาที
อืมตอนที่เราเสียก็มีทั้งอ่าทั้งแต่แม่เนาะกับหลานเนาะอยู่นำเนาะ
จังแหลนมา เออ อืม
โอ
อืม้
อ่าขออนุญาตถามเนาะแม่เนาะอ่า
อืม
ช่วงที่อ่าเราโซน่ะลูกก็บ่ได้มาเบิ่งมาแยงบ่หรือว่าแนวใด
บ่ บ่บ่บ่เห็นนะเราตายพี่
หรือว่าส่งเงินส่งคำมาให้ติ
ส่งเงินมาให้อยู่บ่ตอนที่เราโซน่ะส่งไปหา
โซน่ะ
บ่
อั่น
บ่มีจักคนแต่เราได้ชิตายจังวะ
เอ้า
โดย
อืมเว้าง่ายก็มีแม่ตู้เพิ่นที่ดูแลนำพ่อ
อื ม
เออสองคนจน
ตู้เพิ่นเนาะ
อยากบอก
หัวหยุ่งห้าวกะไลหัววานนี่
โอ
แบบว่าเว้าง่ายๆก็แบบว่าสิ้ไปหาหมอก็ไปบ่ได้นะเนาะบ่มีเงินมีคำ
ความถูก ไปบ่ได้ไผสิเผา
แล้วก็บ่มีคนเผาอีกเนาะ
อืม บ่มีคนเผา
โอ
โอ้้โดยโดยโดย
แต่อยากลงค่ายทหารนี่อยากลงไปหาคออันนั้น
บ่มีเงินมีคำหั้นแหละเนาะ
โดย
เขาก็ยังบ่ทันได้ลูกบ่ได้ลงแล้วพากันกินข้าวกินน้ำนะเผาแล้วฮะ
อืม โดยโดยโดย
อืมโดย
อืมขี้ข้านแต่ว่าออกมาเว้าคือว่าโตนี้เว้าพิลึก
อืม
โดย
โดยโดย
ไผบ่เห็นไผอยู่ไปเท่าตายเลยเขากำลังมาแล้วบัดนี้
โดย
โดย
อืม
เจ้าเป็นกะเจ้าผัดบ่มีเพียง
ตอนที่ทั้งอาพ่อตู้เราอา
อืม
โซกะทั้งลูกก็บ่ได้ส่งเงินส่งคำมาไปหาหมอบ่
อืม โทรไวๆบ่ได้ไปห้องหมดห้องหมอชำนา
บ่มีเงินเนาะ
เจ้า เขาบ่มีเงินโทรไวๆเขาก็ว่าบ่มี
บ่มีเงินเนาะเว้าง่ายๆก็ทุกข์ยากเนาะบ่มีเงินเนาะ
อืมเขาก็หาเช้ากินค่ำคือกัน
โดย
เออ
เออ
ก็อยากไปอยู่เนาะพาไปหาหมอก็แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดซะเนาะครอบครัวก็คือเห็นแหล้วเนาะ
หาไป อืม เออนะ อืม
คิดว่าอ่า
ฉันได้สิไปเนาะ
โดย
คิดว่าลูกฝากเงินฝากคำมาพาให้พ่อไปหาหมอสินะบ่
บ่ บ่
อ
มีเนาะ
อืมื
ม
อืม
ฝากเงินตั้งแต่เถือเดียว เงินพันหนึ่งชื่อยังได้
โดย
แต่เฮิงเฮิงเลยแหละ
โดย
เลยพอผู้โซ่นี่ก็บอกปาก
โดย
แล้วอ้าวตายก็ตายแล้วว่าฮะตายแล้วก็ตายถาเงินตายก็หมายความ
อืม อืม
โดย
เราหรือถาเงินตายอะไร
โดย
โดย
อืมถ้าไม่ได้เงินตายก็มาเป็นคนผีดอก
อืม
อืม
พอได้แต่ลงศพเจ็ดล้านปลาย
ก็คือว่าลูกของอันแม่นี่นะมีจักคนเกาะ
สี่คน
อื
สี่คน
เอาไปเห็นกลิ่นเห็นหางเนี่ยว่ะ
ม โดย
ผู้ชายฮะ
ผู้ชายน่ะบ่เห็นเลยไปเลย
อืมไม่เห็นแล้วเอาไปเลย
แล้วก็บ่ติดต่อมาหาทางแม่ตู้เลยเนาะ
อืม อืม ไปหน้าพอเจ้าหูจักเจ้าเพียงบ่จัก
อื ม
อืมพ่อเสียก็บ่ได้มาใกล้เลย
บ่ลาบุญบ่
บ่มาเบิ่ง
โอ
มีลูกเอ้ย
ใจหยังเลยเนาะ
้
ยามัน
อืม
แต่อา
ยากอะไรนะ
ลูกอาลูกสาวสองคนได้อยู่ไทยเด่นอยู่ไทยบ่คือว่าแนวใด
อยู่ไทยหากบ่มีเงินเนี่ยวะ
อ
อื
ม เฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะ
ม
เว้าง่ายๆก็
อืม
เว้าง่ายก็พอได้แต่กุ้มเพิ่น
กุ้มตัวเองนะ
อืม
แม่
จัง
อืม
หมู่บ้านเมืองเข้าไปยังได้
โดย
พอได้
คือว่าแหล้วเนาะเจ้าก็เนาะ
อืม บุญบ่มีลูกเอ้ย
อยู่กับหลานสองคน
อืม
ตาตูโตนมีตู้เราอยู่ในพ่อ
ก็เป็น
อืม
พี่น้องเอ้ย
โดย ถ้าว่าเนาะ
เพิ่นกินจีนก็บ่ได้กิน
เออ
โดย
โดย
ก็ได้แต่หน่อไม้นี่โอ้ยหากก็อยากออกนะแต่ละมื้อกับหมักบวบตะกี้
กินหน่อไม้เนาะ
กินแต่แนวเก่าเนาะ
อืม
เพราะว่ากินเรื่อยเนาะหน่อไม้ก็คือว่าแหละ
เออ หมักบวบมันหักเต็มหมดที่มานี่ก็ไปพุ่นแหละข้าเมเล่
อืม
อืม
ชื่อให้
เออ
ถุงบ่สิบพันเขาก็ให้สิบพันนะ
โดย
โดย
อืมอ้าวผู้ทงผู้ขอแม่เฒ่าแก้วเอาให้เล่าแหน่ช่วยยามเฮ็ดปวกกะ
อืม อืม
<laughs> ยามเฮ็ดปวกอันเดือนเก้าเดือนสิบวางแล้วนะมันก็ให้ถุงหนึ่ง
โอ
โดย
อีแห่เฮือนไก่กันฮะ
้
โดย เพิ่นเอาให้เนาะ
เพิ่นเอาให้ฮะ
โอ
ก็พอได้กิน้เนาะ
ก็พอได้กินคือว่าแหละเนาะ
พอได้หมายปีโอ้
อ่า เว้าง่ายง่ายก็หมู่บ้านนี้ก็เป็นคน อ่า แบบอัธยาศัยดีนะเนาะ
จิตใจดี
แม่น
จิตใจดี
เนาะ
แม่นช่วยเหลือทางแม่ตู้เพิ่นเนาะมีหยังก็แบ่งปันกันกินเนาะ
แบบช่วยเหลือกัน โดยเพิ่นก็แบ่งปันตลอดเห็นอันตั้งแต่อั่นเรา
โดย ตู้ก็อยู่กับหลาน
แม่น
สอบถามแม่ตู้มานี่ก็แม่ตู้ก็เว้ามีแต่ว่าเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านหรือว่าเรือนเคียงกัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ปะบ่ถิ้มเนาะ
แม่นบ่ปะบ่ถิ้ม
บ่เพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่มดอก
โดยก็ยังดีอยู่เนาะ
หัก โทษแต่เงินนี่แหล้วว่าคือแม่เว้าแลลูก
โดย โดย
โดยหาใช้เนาะ
ก็ให้คู่มือเพิ่นจะให้
โดยก็
โดย
อย่าเพิ่นอยากกินเด้เนาะหมูกินซี้นก็ดี
แม่นอยู่
กินปลา
โดย
โดย
ก็ดี
อืม
หากยามปลาเถอะมื้อดอกผู้นั้นมาให้ผู้นี้มาให้เจ้าสิกิน้ซำใดเนาะ
โอ เขาเอามาให้เจ้าติ
โดย
อืม
เอาเขาอะไรมาให้
ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ
เขาดูโตนนั่นแหละเนาะ
โดยเขาอีโตนเจ้าสงสารเจ้าแหละเนาะ
มีตู้กะ
อันหน้าทงนี่พยายามมาเลยแล้วเขาเฮ็ดตอนไว้ให้
แม่น
อืม
หน้าเขาเขาเฮ็ดตอนสามสี่ตอน
โดยโดย
คันว่าฝนตกเดือนเก้าเดือนสิบไปเอาเด้อพยายามมาโลดเขาว่า
โดย ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ
ผู้อื่นผู้อื่นก็บ่ได้แล้วในเฮือนมีแต่ในเฮือนนี่แหละ
โดย
โดยโดย
อื ม
นั่งก็ดีนั่งล่ะ
เพิ่นให้ไปจักเข่าบ่จัก
แซ่บบ่
อื
ป้า
ขนมนะ
ม
ทางแม่ตู้ก็ว่าง่ายก็บ่มีไร่มีนาเนาะ
ค่ะ ถ้าว่ามีก็คือว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะเพราะ
แม่นเพราะ
แม่น
ว่าอยู่กับ
ว่าอยู่
เพราะอายุ
หลาน
กับหลาน
ก็หลายแล้ว
บ่ได้แล้ว
อายุแม่ตู้คือว่าหกใจหก
โดย หกสิบ
หกสิบปลาย
หกสิบปลายบ่แม่ อายุเจ้า
โดย
อืม
อื ม นี่แหละเนาะนี่เรือนกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นอยู่ก็ได้นี่ประมาณนี้
โดยเป็นทางเฮือนแม่ตู้เพิ่นเนาะ
ประมาณนี้เฮือนเพิ่น
พี่น้องเอ้ย อยู่กับหลานน้อย
อยู่กับหลานสองคนเนาะแม่
โอ้
เฮือนก็ไม่มีเหี้ยเนาะ
นี่
แม่นพา
สะดวก
นี่
ไม่เหี้ยโดย
เรือนหลังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่กับหลานน้อยหลานน้อยก็อ่าคนหนึ่งก็อายุอันห้าปีหรือว่าห้าขวบ
แม่น คนหนึ่งก็สิบเอ็ดเนาะ
คนหนึ่งก็สิบเอ็ดปีเนาะหรือว่าสิบเอ็ด
เป็นตา
เป็น
ขวบนั่นแหละ
แพงงำนางน้อยเพิ่นก็
ผู้ชาย
ก็อยู่นำมีแต่ผู้น้อยๆทั้งนั้นเนาะ
ชื่อ
โดย
แม่นทางแม่เฒ่าเพิ่นก็
ก็บ่ได้มีผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อายุก็หลายแล้วเนาะ
โดย
ฮะ
ก็อันเดี๋ยวขออนุญาตถามแม่เนาะว่าอันกลางค่ำกลางคืนก็บ่ย้านบ่นอนกับหลานสองคนน่ะ
ก็ย้านนั่นแหละจังว่านั่นน่ะ
อื
อดเอาเนาะแม่ตู้เฮ็ดจั่งใด
ม
อยู่ไปแน่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดจำเป็นเนาะ
อืมอันตามบุญนั่นแหละเนาะ
โดยตามบุญตามหยัง
โดย
อยู่ไปแน่เนาะ
แหละเนาะขึ้นไปแหละ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเพียงกับบ้านกับเมืองกับก็
โดย
โดย
อยู่กับหลานสองคน นอนกลางค่ำกลางคืน
มีแต่นางน้อยได้ใหญ่มาดูแลแม่ตู้เด้อ
ดูแลแม่ตู้แล้วล่ะเด้อ
แม่นเจ้าอย่าไปปะแม่ตู้ได้
อืมเพิ่นก็
อย่าไปเฮ็ดคือแม่เจ้าได้เนาะ
เออ
อืม
ทางแม่เพิ่นก็เอาผัวใหม่ติ
เพิ่นก็อยู่เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาเลยบ่
โทรหากบ่มีเงินคือค่อยเว้าหั่นโทรซื่อๆหั้นนะ
โอ้
อืมแบบโทรหา
โทรมาหา
โทร
ซื่อๆเนาะ
จะแตกเพียง
หาซื่ออืม
โทรมาถามซื่อๆนะเนาะเว้าง่ายๆก็ได้
เออ โทรมาถามซื่อๆ
อืม
อืม
อ่ะโดยเนาะแม่เนาะตอนที่ว่าพ่อตู้เพิ่นเสียไปนั้นน่ะทางลูกแม่เพิ่นก็มาหมดคุคนบ่ลูกเจ้าน่ะลูกแม่
มาสองคนหั่นแหละ
โอ
อื้
มาสองคนผู้หญิง
ม
หากบ่มีเงิน
เนาะ
อืม
อืมโดยโดย
สิช่วยพ่อช่วยแม่บ่มี
โดยโดย
อืม
และค่าลงศพก็บ่มีนะมาซื่อ
อ
อืม
ๆยังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นแนวนี้หั่น
ืม
อ๋อ
โดย
ข้าวก็ยังบ่ได้แจก
โดย
ให้เพื่อนหั่นบ่มีเงินบ่
อืม
อืม
มีคำยายนี่หั่น
โดย
ได้เลี้ยงหลานสองคนแม่หญิงกับผู้ชาย
อื
โดย
ไร่นาก็บ่มี
ม โดยโดยโดย
โดย อืม
ข้าวกินก็หาขอนำชาวบ้านเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่น
ข้าวกินก็ขอนำบ้านนำเมืองนี่แหล้ว
อื
อืม
ม
เงินคำเพิ่นก็บ่ได้ชูให้แล้วเว้า
โดย
ไผสิให้เฮา
อืม โดย
เอาไปหาเนาะแต่
โดยโดย
หาปัญหาบ่ได้ยายหั่น
แต่ แม่นทางยายเพิ่นก็เฒ่าแม่ตู้เพิ่
โดย
อืม
นก็เนาะ
เว้าง่ายๆก็
แต่บ่จักแนว
เว้าง่ายๆก็แม่เพิ่นก็
ทางลูก อ่าทางลูกเพิ่นก็แบบไปแล้วก็แบบบ่ได้ส่งเงินส่งคำมาให้เนาะ
โดยกับอีกอย่างเพิ่นก็เลี้ยงหลานเนาะหลานก็ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แต่สงสารเนาะ
ก็สงสารเพิ่นอยู่อ่าบัดนี้อันอยากอันขออนุญาตถามแม่เนาะถ้าว่ามีอันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะทางอันอันช่องของเราเนาะว่าสิเป็นอันช่องใดก็ตามเนาะที่เรามาถ่ายนำกันเนาะทีมงานทั้งหมดนี่แหละ
แม่น
โดย
อ่าถ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากช่วยเหลือแม่เนาะหรือ
ทางแม่
จ้า
ว่าช่วยเหลือแม่ตู้
ถ้าอยากเพิ่นให้เพิ่นซอยหยังเนาะจุดประสงค์ที่ว่าแม่น
โดย อยากให้เพิ่นช่วยหยังหลักๆที่สุดนะ
ก็อยากได้หลักๆก็
ที่เจ้า
แม่น
อยากได้เฮ็ดหยัง
แบบว่าจำเป็นแรงที่สุดนะ
ที่จำเป็นแฮงอันแม่ตู้ตอนนี้อยากให้เพิ่นซอยหยังถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเพิ่นอยากซอย
ตอนนี้นะอยากให้เพิ่นช่วยหั้นนะ โดย
แม่ตู้อยากให้เพิ่นซอยหยัง
อยากให้เพิ่นช่วยหยัง
เขา
ช่วยข้าวเนาะเพราะว่า
อ๋อ จุดหนักประสงค์ก็คือข้าวเนาะคือว่า
โดยแหละกับ อันคือเว้าฉันเว้าคือเฮาเป็นหน้าจะได้เงิน กับเงินและจุดหนักสองโตนะ
อืม เพราะว่าเงินเพราะว่าเงินนี่ก็คือว่าอยากได้นี่ก็คือว่าแม่เพิ่นอยากได้เฮ็ดบุญ
อืม อยากมาให้แจกข้าวเอออยากแจก
อ๋อเฮ็ด
โดย
ข้าวนี่นะ
บุญทางพ่อตู้เพิ่นสิเสียไป
โดยเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญให้เนาะ
อืม
อืม
โดย
ก็แม่นอยู่โดย
เพิ่นก็จุดหนักก็คือ
ทาง
อืม
ว่าข้าวกินกับอยาก
แม่น
ข้าวกิน
มีเงินแจก ทั้งอัน
พ่อตู้เนาะ
พ่อตู้เพิ่น
พ่อตู้ที่เพิ่นเสียไปเนาะอยากหยัง
หากะเสียไปเนาะ
ก็ฮอดขวบเพิ่นแหละเนาะ
อยากเก็บหยังท่อนดูกหยังไว้เนาะแม่ตู้
โดย
อืม
อืม
อืมก็สิประมาณนี้เนาะเอ่อถ้าเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะเห็นอ่าช่องของไผก็ตามเนาะ
แม่น เมตตาทั้งสงสารทั้งแม่ตู้เพิ่นเนาะ
โดยทีมงานของเราเมตตาสงสารอ่าเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางซุเราได้เนาะ
ทีมงานเฮาได้เนาะเออ
โดย ก็เราก็สิได้อ่ามาช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
เป็นสะพานบุญให้
เป็นสะพานบุญเนาะให้เนาะ
ว่าไรอุกใจใจสิขาดนะแต่ว่าพื้นนี้มา
โดย
อืมแต่ก็
โดย
โดย
บ่บ่ต้องคิดหลายเด้อแม่ตู้เอ้ย
โดยเพราะว่าเจ้าก็
สู้ๆเนาะ
แม่นเดี๋ยวก็สิสู้ไป
ต้องแบบอยู่เพื่อหลานเนาะหลานสองคนที่อยู่นำเจ้าหั้นแหละ
แม่น
ที่เลี้ยงเจ้าเนาะต่อไป
แม่น
โดย
พ่อแม่เขาบ่เลี้ยงก็อย่า
มีแต่ แม่นมีแต่หลานน้อยสองคนน่ะสิดูแลเจ้าเนาะ
สิ
โดย
โดย
ได้อันแก่เขาอะ
โดย
อ๋อ
อืม
โดย
เฮาก็เป็นตาสงสารทั้งแม่ตู้เพิ่นเนาะ
อืม
โดยแม่
โดย
อื
แม่ตู้เพิ่นก็
ม
บ่ได้ต้องการหยังหลายเนาะต้องการแต่แบบว่าอยากได้อันน่ะข้าวเนาะ
โดย
ข้าวกินกับอยากได้เงินมาแจกให้ทั้งอัน
ข้าวกินแล้วก็กับ เงินมาแจกเนาะ
พ่อตู้หั้นแหละ
พ่อตู้เพิ่นเนาะ
พ่อตู้ที่เพิ่นเสียไปเนาะ
โดยโดยโดย
จะให้มันแล้วมันถั่วนี่
โดย เพราะว่า
ลูกใจดีแล้วแม่
โดย
โดย
อืม
เฮาก็สงสารทั้งแม่ตู้เพิ่น
ทางอ่าเพิ่นก็ ทางแม่ตู้ก็เป็นหนี้อยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
แม่น อย่างก็ตอนนี้ก็อยู่กับอืมหลานสอง
โดย
หลานเนาะ
คนเนาะ
หลานสองคน
ทางแม่ตู้เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะจักสิอาศัยเพิ่นไผเนาะ
โดย โดย
ทางลูกก็แบบมีครอบครัว
คือว่าแหละเนาะ
ผู้ตายก็ตายไปเลย
เนาะ
ลูกก็บ่ได้มาเนาะ
บัดผู้ยังก็ลำบากเนาะ
อืมโดยนี่ใดก็สู้ๆ
โดย
เออ
เด้อเนาะ
สู้ๆแม่ตู้เอ้ยเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้
โดย
โดย
แต่ก่อนยังว่าเจ้าก็อยู่กับอ่าพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
ยังว่าช่วยกันแห
แม่น
ช่วยกัน
น่พ่อเฒ่าก็แม่นอันนี้โดดหลานก็ยังน้อยๆเนาะบ่จักหยังเนาะ
โดย คือว่าแหละตอนที่ว่า
มีแต่มักลิ้นหลานก็
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะตอนที่เลาโซเลาเป็นหยัง
แล้วเป็นพยาธิหยังบ่แม่
พยาธิหยัง
เป็นอันอันนะ อันไอไอบกฟ้า
อื
อ๋อ
ม
หืด
โดย
ความดันตั้งชง
โดย เลาเลาโซเลาโซได้ดนแล้วบ่จั่งใด
เดือนปลายนอนบ่หลับ
อื
นอนบ่หลับนะมันเลยกลายเป็นเชลย้อนทุกข์นั่นแหละ
ม โดย แบบ
อืมเราคิดหลาย
อืม
คือสิคิดหลายอย่างแหละเนาะ
อย่างหลายแนวเนาะ
อ่ะ
โดย
เขาของลูกผู้ใดก็ช่วยหมอย ความ
อืม
อืม
กินความอยากจะผัดกินแล้วไปกลายเป็นโช
โดย โดยโดย
โอ้โดย
เออ
อืม
มือใดก็หิวมือใดก็
โอ้
อันหมักพริกกับหอยไปงมบืน
ตาอีโตนเพิ่นเนาะ โดยตาอีโตนแรงเนาะ
แบบคือว่ากินอาหารแบบบ่ครบห้าหมู่
เออ
แม่นบ่ครบห้าหมู่เนาะ
หั้นแหละเนาะ
คือว่าแหละ
อีกอย่างเพิ่นก็เฒ่า
เฒ่า
อันนั้น
แล้ว
แรงเนาะ
อันนี้หัวจึงไข่จนดับเอาซื่อๆ
อา
อืมพอได้
ตำหัว
อืม
ตำแจ่วกิน
จึงไข่เออ
เออ
กินเนาะ
ตำมักกันทินนี่เดี๋ยวมักกันทินหัก
โดย
แม่นสิกินได้ปานใด
แต่ละมื้อนะบ่
ผู้เฒ่า
เนาะโดยๆ
ตาอีโตนเนาะกับอีกอย่างก็
แล้วมันก็ขาดขาดลงขาดลงมันก็นั่นแล้วว่า
ทั้ง
คือว่าแหละข้าวน้ำก็กินก็บ่เพียงพอเนาะ แบบบ่มีข้าวบ่มีน้ำ
โดย อดข้าวอดน้ำเนาะทางแม่ตู้ก็ได้
โดย อืมก็เป็นตาอีโตนพี่น้องเอ้ย
หลานเพิ่นก็เป็นตาแพงส่ำน่ะ
อืม
ของกินเนี่ย
นี่หลานก็ยังน้อยๆนะ
ใหญ่ไวเด้อ
มาอยู่แลเบิ่งแม่ตู้เนาะ
จะได้จะได้เบิ่งแม่ตู้ก็อยู่นำแม่ตู้
แม่
แม่น
เนาะ
หลานก็แต่แพงกันเนาะ
โดย
ตาแพงพี่น้องเอ้ย
โดย
ฮะเป็นจั่งใดเราก็เนาะ
คือ
ได้
ถึงแล้ว
ได้ฟังเรื่องราวที่แม่ตู้มาก็
เรื่องราวของแม่ตู้เพิ่นเล่ามาเนาะ
ค่อนข้างจะลำบากเนาะ
เศร้าๆเนาะ โดย
โดยกะตาอีโตนเพิ่นพ่อแม่พี่
ทางแม่ตู้เพิ่นก็
ทางลูกก็แบบซี้แหละเนาะ
น้องเอ้ย
แบบ
โดย
บ่มีเงินแบบบ่ส่งเงินส่งคำมาให้
อืม
แม่น
มีแต่ว่าเอาลูกมาให้ไอ้แม่ตู้เลี้ยงเนาะ
โดย
ถิ่มให้แม่ตู้เลี้ยงเนาะ
แม่นๆ
โดย
โดย
เฮาก็อ่ามีเนาะน้ำใจเนาะเล็กๆน้อยๆให้แม่ตู้ซื้อ
เบิ่งจะเอาเงินให้ทางแม่ตู้ไว้ซื้อกินก่อนน้ำใจของเฮาเด็กน้อย
ฉันได้อัน
โดย
นี่แหละ
แจกข้าวดีแต่ที่ไม่แห้งได้ลูก
อ่ะแม่ตู้เฮาให้เจ้าเด้อพอได้โดย
โอ้ยจะถูกให้ลูกให้เลี้ยง
อ่ะอันนี้ก็เป็นของเฮาเนาะ
จ้าถูกดอกมัน
บ่นุบเฮาก็อย่าแม่ตู้เอ้ยเฮาให้เจ้าแบบนั้น
อ้าว
เออให้กว้าง
โดย
ให้เบื้องต้นผู้ชาวพันธุ์เนาะพอได้
ให้กว้างให้
โดย
ซื้อใช้จ่ายกิน
โดยโดย
โดย
ถ้ามีอันผู้ใหญ่ทางใดเนาะอยากเอ่อเมตตาทางแม่ตู้เพิ่นก็สงสารเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางทีมงานสาวดวงได้เนาะ
ผู้ใหญ่เนาะ เมตตาสงสาร โดย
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 โดยจุดหน้าก็แม่ตู้เพิ่นก็อยากได้ข้าวกับอ่า
ได้เข้าแล้วก็
อยากแจก
เอ่ออยาก
มีเงิน
เนาะ
แจกการบุญให้พ่อตู้
นั่นแหละเนาะ
แม่นทางพ่อตู้ที่
เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นเสียไปเนาะเพิ่นอยากเก็บ
โดย
โดย
ท่อนดูกเท่าหยังเนี่ยเนาะ
โดย
โดยอ่ะแม่ตู้เด้อไว้ซื้อกินเด้อแม่
กะบ่ติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออจ้า
ตู้เด้อ
โดย
โดย
ไปซื้อกินใช้จ่ายในครอบครัวซื้อแหลกเกลือเป็นนัวเนาะ
โดย ก็เป็นตาอีโตนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย อ่ะ
อ่ะ
จั่งใดทางเราทีมงานเราก็ได้โอ้ลมเนาะ ได้รู้เรื่องราวของแม่ตู้ก็
แม่น แม่น
เฮาก็
น่าดูโตนเพิ่นเนาะ
ตาอีโตนแฮงเนาะสะพวง
โดย โดย อ่ะจั่งใดทางเราก็
โดย
ได้ไวแห่งนี้แล้วจะแจกข้าวเนี่ย
โดย
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่า
ในการเฮาก็เป็นกำลังใจให้เนาะถ้ามีผู้หลัก
สู้ๆต่อ
โดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาหาเฮาก็สิได้
ไปเนาะ มาหาเพิ่
มาหา
มาหา
นเนาะ
ใหม่อีกเทื่อเนาะ
มาอีกแม่น
โดย
โดย
เฮาก็อีโตนเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
แม่น
โดย
อยู่กับหลานสองคนเนาะแม่ตู้ก็หลังจากพ่อตู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะก็อยู่กับหลานสองคนบัดนี้
โดย
โดย
อยู่แบบเลี้ยงหลานนั่นแล้วก็เนาะหลานก็ยังน้อยๆอยู่
เลี้ยงหลาน หลานยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่แล้วก็นอนนำกันเนาะแต่ละมื้อก็อ่า
แม่นเป็นตาแพงซั่นเนาะ
โดย อาจั่งใดทางเราก็ค่ำมืดแล้วเนาะ
โดย
จักหน่อยก็
แม่น
โดย
สิค่ำแล้วทางเราก็สิขอเดินทางกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
แม่น เดี๋ยวจะมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
โดยเนาะสบายดีเด้
โดยสบายดี
สบายดี
อ
เด้อทางแม่ตู้
แม่ตู้
สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายด
สบายดี
สี บายดี
โดย
โดย โอ้ยเนาะอ่าสติอ่ากับทีมงานก็ได้มาโอ้มาลมกับอ่าแม่ตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ได้อยู่กับหลานน้อยสองคนพ่อแม่พี่น้องเว้ยก็เป็นตาอีโตนเพิ่นอันนี้ก็คือเพื่อนของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้เล่าเรื่องมาก็คือว่าแบบว่าเป็นตาอีโตนแฮงพ่อแม่พี่น้องเว้ยอ่าอ่าพ่อตู้เนาะหรือว่าแฟนเพิ่นก็สามีเพิ่นสามีของแม่ตู้เพิ่นเพิ่นก็หากะเสียไปพ่อแม่พี่น้องเว้ยประมาณฮอดได้ทิศปลายนี่แหละอ่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะเฮาก็อ่าเป็นตาอีโตนเพิ่นอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับหลานสองคน อ่าถ้าเนาะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเห็นเนาะอ่าอีดูเนาะสงสารเนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือเนาะอ่าแม่ตู้เพิ่นกับหลานน้อยเพิ่นเนาะก็สามารถอ่าติดต่อมาหาอ่าทางอ่าสติสดีได้เนาะอ่าสติสดีก็สิได้เป็นสะพานบุญเนาะหรือว่ามาช่วยเหลือแม่เพิ่นหรือว่าแม่ตู้เพิ่นแล้วก็หลานน้อยเพิ่นกับอีกอย่างก็เพิ่นก็สิ่งที่เพิ่นต้องการที่สุดก็คือข้าวพ่อแม่พี่น้องเว้ยเพิ่นก็บ่มีข้าวกินพ่อแม่พี่น้องมีแต่อ่าชาวบ้านหรือว่าไปขออ่า เอาข้าวนำเขาเจ้ามากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ แต่อีโตนเพิ่นอยู่หลานเพิ่นก็ยังน้อยๆหนึงเนาะ โดยอ่าสำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าสติสดีเนาะในคลิปต่อไปเนาะถ้าสติสดีว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอ่า เอฟ ซี หลายๆเนาะอ่าและสติสดีก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปอ่าสติสดีเนาะแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข่าวโฆษณาของสติสดีเนาะสติสดีก็ขอบใจหลายๆเนาะ อ่ะสบายดี